สบายดีสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะบาวชสิเป็นพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ตามเนาะวันนี้กะต่อเด้อคลิปอีพีสองเนาะพี่น้องคนเข่าเมื่อวหอยู่เฮือนเนาะอุ้ยอีกไกลยู่ดกเกเผื่อหอดเฮือนเนาะเพราะว่าหน้าไกลเส้นทางก็ค่อนข้างสิลำบากแน่คันทางสบายแน่แน่หน่อยหนึ่งกะงงไกลเนาะต้องพู ไปตลาดหลักสามสิบหาบุงงไปทางนั้นนี่พี่น้องไกลเนาะขันไปทางซีใกล้ๆเนี่ก็ค่อนข้างแบบลำบากเพราะมันเป็นห่วยเป็นห้องเนาะบนตกกระสอบเช่นทางขาดหรือว่าเปือเปอเป้อนทางเป็นคุกเป็นคุมไปเบิดลบุงโง่ซีอันไปได้หรือบอ่เนาะพี่น้องไปรุ่นกันเื่ไปเลย ตอนนี้ค่ะค,คนเขาเมือนน่อพี่นอกสองะะคันรถเนาะอาจจะกดไ่ปลายเพราะว่าเส้นทางบ่คดีเนาะ

หมดันามันหอดทีวิ่มันพักเลยนะ่วก่อนจุกลงไปยากนั้นเหมือเด้ยมือเด้อเดี๋วนียากเยุกไปเดี๋ยวบ้างแม่เขาคมมล้อเนาะคมล้อเขาจะมนเกาะะไยจัดเอากระไปเกาะกุมันนาวจุกเชียวโอ๊ยกระเผ่ายอีกแล้วบาดเดียวนี่เลย ต่าตอนนี้เพื่อนจะไปยืมเอาเหอนรหของพี่น้องก่อนเนาะว่าสิได้บอกขันข้องเพิ่นว่างห้องสียยืมของเพื่อนเอามาคนเข่าก่อนตนวด่ยาะ เเขา,เขาหเนห,หักบังใดก็บอกหักหักบังดอก,กแตกออกจากกันเบิ้ดเลยมันลุก,กติเบิดดีอยู่กันอย่านี้มันหันลงเกี่ยวมันกายเกี่ยวมันก็ได้ถินเนาะหักเฉยรู้มาแจนกนะ มันดีเหะโอ้หนักเกินโคตตายเลยเ,เต็ดเลยแตกไปเลยตอนนี้ก็ะถาเนาะอีบอขคนยังไปยืมเพือนหล,ลุดงูใช่ได้แล้วบออะไรพี่เนอะ ตอนนี้เขาก็ได้ทางหลุดมาเปลี่ยนนะพี่น้องได้ทางใหม่นาะเพิ่นไปยืมกองพี่น้องมาซึ่งคันนี้มันมันนางแหงเนาะอีกอย่างกับแบบทั้งอันมันโดกน้ำท่อมันหึงเลยเนาะได้เปลี่ยนใหม่ อันนี้แบบมันนักแห้งกับจริงน่องเลยค่ะแบบทั้งอันพัวคอต่อนะมันกับแบบไม้มันแบบดอกเบอร์เลยนพี่น้องมันดอกเบอร์เลยมันก็เลยแตกเ <c oughs> <c oughs> ตอนนี sociedad, ああ้กเราจะใช้ลยใช้ลในทั่วรถดอกเลยกาเชือกมาหมัดเนาะย้ายเปลี่ยนใหม่พี่น้องจะรับอ๋อบอมาไยตอนนี้ก็คนแล้วไปต่อหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้ว ตามมาทีหลังเนาะเส็นทางก็ค่อนข้างลำบากเนาะพี่น้องแก่เข่านี่อ้ยอันนี้ยังแบบยังบลำบากเท่ากับอยู่ห่วยอยู่ห่องเนาะจังเลยยู่ห่วยอยู่ห่องแห้งสีลำบากแห่งกว่านี้ถ้าเขาบดีแปลงเนาะจังแรกเขาสีแปลงแล้วเนาะมันก็น่าจะแบบไปได้ไข่แน่แล้วเนาะไปรุนกันยู่ห่วยอยู่ห่องอีพี่น้อง สิเป็นอะไรต่อไปอีกเนาะผ่านป่าอ้อยพี่น้องขอผัขอ,อนผ่านน้ำิ่นเนาะขอขี่รดผ่านเพราะว่า,วาบ่มีเเซนทางเนาะก็เลยขอผ่านยวนไลอ้อยเพิ่น กับบองงามปันไดนอะปีนีจากชีล่ายมันน้อยมันบปรใหญ่บปรสูงนะพี่น้องเส้นทางกับคนยากเนี่ยพี่น้องได้เลยอ ไปสู่ด่านต่อไปต่อเนาะมาหอดเส้นทางจุดนี้พี่น้องโหุดสุดเผื่อสิขึ้นโน้นโน้นสูงโน้นค่อยนี่แหละพี่น้องอมีแต่ดินซ้ายล้วนๆเลย าแปงไหนละวะเขากับแปงไหนละเนาะเส้นทางเพราะว่าลายคนก็ต้องคนเข่าผ่านเส้นทางนี่พี่น้องมแตรคนน้าอยู่พี่เนาะคนนน้าอยู่พี่ก็ลายลายคืได้กับค้นเข่าขามหัวขามห่วยขามห่วยขามห่องสุขทุกคนเนาะ นี่ค่ะเถ้งนะเขาเขาแปลงดีเลยตอนนี้เขาก็นหาจะได้ยิ่งยูกดหลดพี่น้องตอนปีนโน้นนี่แหละละเนาะเดี๋ยวเขาลงก่อนน้าจะได้อย,ดดยองเน,น,น,นา,นนาะได้อยู่นะยขันเขาโบกุดบบแปลงเส้นทางนี้ไปบ่ได้อะไรพี่น้องเลย เบิ้งหน้ามันสอเนาะเป็นคุมเป็นหูเบิรดมันเป็นห่วยเนาะ <c oughs> ตอนนี้ตอนนี้เรากลังมาหอดแคมบ้านเลยพี่น้องอยู่บ้านใต้สุดเนาะโหทางไหนเห็ดกระสอบเขาเหียเลยสี่หาสอบต้งได้กับต้งต้น้องขี้ต้มโบดโหดโหดขนาด างเปื่อนเนาะเข้าตกซ่ําตอนนี้เฮาก็มาฮอดเรือแล้วพี่น้องอีกคันนึงยางหัวเนาะพู้นจอดไว้อย่นแต่ก็มาฮอดบ้านนั่นแหละแต่ยังบ่ฮอดเือนเนาะยางหัวก่อนตกกตมมาึกนําทางเนาะเข้าก็ได้ ตอนนี so ้พกยกเข้าขึ้นเถิงเฮือนพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มมีเหล้าเนาะฮาวาอยู่เถิงเฮือนตั้งเป็นสอบเป็นสอบแล้วตั้งเมียนเพราะว่าเฮือนเฮาวมันมีเหล้าเนาะเพื่อนก็คนขังสู้งเนี่สวยกันสามคนอันนี้เพื่อนกับมาสวยเนาะ อันนี้จะเป็นข่าวที่เขาที่ร่างจากที่เขาเอาขึ้นมาจากตลาดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเขาก็จะป้าไว้สิแหละเพราะว่าเขาบ่มีเล่าเนาะก็เลยสิวางไปสอบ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 ไปสิม่วนนูและเห็ดสีนาอพี่น้องซำมโนพิชิกินได้สามสิบปลายสอบสามสิบสองขับุกสอบหนึ่งเรือสามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบเอ็ดแล้วพิ่นเอาไปพวกปันเขาเขาไปสอบหนึ่งก็เลืสามสิบเขาทั้งเบิดที่เฮาเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องเบิดไห้เบิ้ดน้าเบิด้ดทงเนาะได้ซํำนี้ลา,ลายคนไก่ขึ้นสีแล้วให้แล้วน้ำไปเลยน้อพี่น้องแล้วลายแล้วช่วงอากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาเลยตอนรับลมหนาวต่อพี่น้อง ผู้ใดก็คนเข่ามาเนาะมาไว้เพื่อนไว้ซานแล้วผู้ใดอยู่ให้อยู่หน้าก็ได้โอเคพี่น้องสำหรับคลิปมิสเตอร์แมงปองก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนีเนาะพอกันคลิปหน้ามากก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวป,ปอนในคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ นี่ฮากะสีออกมาน้าลี่น้องก็เริ่มคำเนาะเขาก็อสีออกไปให้ไปหน้าคือเก่าแหละไปลาพี่น้องส,สบายดี